สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมซันชาย อยู่ในช่อง Ninalaw นะครับ เป็นคลิปนี้เป็นคลิปซีรีส์คดีปกครองพันเคส EP ที่ 24 แล้วนะ ดูงานทิพย์ นายกเทศมนตรีอนุมัติเบิกจ่ายเท็จ อ่ะคดีนี้ ก็ ค่อนข้าง <laughs> ใครรู้จักดูงานทิพย์บ้างอบรมทิพย์อะไรเงี้ย คดีนี้เนี่ย ต้องบอกว่าโอ้โห ไปพลาดกันอีท่าไหนนะครับ เดี๋ยว ผมมาเล่าสู่ฟังนะ ไอเรื่องดูงานเนี่ย ก็มาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วแหละนะครับ การดูงานมันก็ดีอยู่หรอกนะครับ ได้ ไอเดียใหม่ๆนะครับแล้วก็ เปิดหูเปิดตาแล้วกันนะครับ ว่าชาวบ้านเขาบริหารอะไรยังไงนะครับ แต่มันเป็นปัญหาอยู่ตรงที่ว่า อบรม1วันอย่างเงี้ย ก็อนุมัติเบิกเงิน2วันอย่างเงี้ย ในเคสนี้เนี่ยก็ อบรม5วันนะครับ มีผู้เข้าอบรม เขียนไว้50คน จริงๆก็ มีคนเข้า เพียง39คนอย่างเงี้ย เวลาไปเบิกเต็ม นึกออกไหมครับ แผนโครงการงบประมาณต่างๆที่เขียนไว้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ตามแผนสักอย่างอย่างเงี้ย มันเบิกไม่ตรงกับความเป็นจริง เบิกเท็จนั่นเองนะครับ แล้วเงินที่เหลือไปไหนล่ะก็ไม่รู้ <laughs> เงินที่เหลือก็ไม่รู้เช่นเข้า50คนก็ คงเยอะ มากแหละหลายแสนนะครับ แต่คนเข้าร่วม39คนถ้าไปเบิกเต็มโอ้ส่วนต่างเยอะมากเลย นะครับ โหภาษี ข้าน้อยไปแล้วไปรับ แต่ยังดี เทวดาท่านเห็นนะครับ ไปพลาดอีท่าไหนมีคนร้องเรียนนะครับเรื่องนี้ มีคนร้องเรียนว่าโครงการที่แบบ นายกเทศมนตรีนะครับอนุมัติโครงการให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจ้าหน้าที่นะครับในเทศบาลไปดูงานนะครับ แล้วก็มีคนร้องเรียนว่าการขออนุมัติมัน มีนอกมีในมีมุบมิบมุบมิบนะครับ แล้วก็เวลาไปเที่ยวจริงๆก็ไม่ได้ไปเที่ยว ไปดูงานไม่ได้ ไปดูงานทั้งหมดหรอกช่วงเวลาดังกล่าวนี่ที่จริงอ่ะในแผนอ่ะอบรม ในประเทศนะแต่จริงๆแล้วไปต่างจังหวัด ข้ามแดนนะ ไปเที่ยวข้ามแดนมั้งนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็ต้องขออนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดก่อน นะครับเรื่องนี้นะ ผู้ว่าก็ อยู่ไม่ได้สิครับ ก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด พี่สันเคย ทำงานใน เป็นกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดนะ เป็นกรรมการที่แบบ หูไวตาไวมาก นะครับ ดูความผิดปกติดูเหตุละเมิด เช่นละเมิดเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องหาหลักฐานให้ดีมากๆเพื่อที่จะ หาข้อที่ เขาเรียกว่าอะไร ข้อที่มัน ผิดนะครับที่มันผิด อบรม50ตั้งไว้นะเข้าร่วม39เนี่ย หาหลักฐานว่างั้นเถอะให้ได้ข้อเท็จจริงว่าสรุปแล้ว เขาทำละเมิด หรือเปล่านั่นเอง เพื่อที่จะเสนอให้ผู้มีอำนาจวินิจฉัย ในกรณีนี้เป็นกรณีที่ ผู้ว่าราชการนั่นเองนะครับ คณะกรรมการนี้ก็สอบสวนผลการสอบสวนก็พบว่า วันแรกก็ไม่มีการอบรมและนะครับ ไม่มีการจัดเลี้ยงไม่มีกระเป๋าเอกสารไม่มีวิทยากร ดูงานต่างจังหวัด จริง1วันนะครับจากทั้งหมด4วัน มีคนเข้าอบรม35คนนะครับ แล้วก็มีการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ อันเป็นแบบนี้เบิกจ่ายเท็จ ก็เสียหายไปอยู่ 200,000 กว่า คนที่รับผิดในเรื่องนี้ มันก็จะมีอยู่4คนนะครับ ก็คือ 1 ผู้เสนอโครงการขึ้นไป ปลัดเทศบาลตำบลก็คือคนให้ความเห็นชอบอะเนาะแล้วก็ มันจะมี นายกเทศมนตรีนะเป็นคนอนุมัติโครงการเลยนะครับ ที่เบิกจ่ายเงินแล้วก็ผู้อำนวยการกองคลัง ผู้อำนวยการกองคลังมาเกี่ยวอะไรด้วยก็คือเป็นผู้ตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับฎีกา การเบิกจ่ายเวลาเบิกจ่ายเขาเรียกว่าฎีกานะครับ พฤติการที่สอบสวนได้นะครับเป็นกรณีที่ถือโอกาสใช้นะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่จงใจเบิกเงินงบประมาณของราชการโดยทุจริตเลยนะ เบียดบังงบประมาณเอาไปเที่ยว นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น กรณี สอบสวนเกี่ยวกับละเมิดนะ แต่ถ้าเป็นกรณีทุจริตถ้าสอบสวนก็ต้องสอบสวนเรื่องวินัยอีกนะถ้าวินัยเรื่องทุจริตนะ ก็คงต้อง ร้ายแรงนะครับ คงร้ายแรงมากๆแบบจงใจเลยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูศาลว่าศาลจะเห็นยังไงนะครับ ก็มีการฟ้องศาลขึ้นมานะครับ ประเด็น คนฟ้องเขา ผู้ฟ้องเขาก็อ้างแหละว่า ก็ไม่ได้จงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงให้เกิดความเสียหายแก่เทศบาลตำบลอะไรหรอกอย่างเงี้ย ก็เลยมีการฟ้องขึ้นมาเนาะ ก็เอาศาลปกครองเลยแล้วกันศาลปกครองสูงสุดเลยนะกันนะครับ ศาลวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับในการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการดังกล่าวนะครับ ผู้ฟ้องคดีในฐานะนายกเทศมนตรีชอบที่จะตรวจสอบรายละเอียดการเบิกจ่าย ตามที่ปลัดเทศบาล ตำบลเสนอมานะครับ ว่าถูกต้องตามโครงการอะไรหรือไม่นะครับ มีคนจะเข้าอบรมเท่าไรดูงานอะไรยังไง นะครับต้องดูหมดเนาะ นะครับ การที่ผู้ฟ้องคดีนายกเทศมนตรีลงนามอนุมัติ ให้เบิกค่าใช้จ่ายในช่วงเวลาที่ตนเองทั้งผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ไปทัศนศึกษาต่างประเทศ ผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้อนุมัติโครงการย่อมทราบดีว่าไม่สามารถอนุมัติเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายได้ รู้อยู่แล้ว อันเนี้ยชัดเจนเลย แบบนี้รู้อยู่แล้วเป็นคนอนุมัติเนี่ย แต่ยังคงลงนามอนุมัติ น้องๆดูไว้นะครับ แบบเนี้ย แบบว่ารู้แน่ๆแหละ เพราะว่าเป็นผู้รับผิดชอบเป็นคน ไปด้วยเป็นคน มีอำนาจอ่ะนายกเทศมนตรีอ่ะแต่ยังคงลงนามอนุมัติเลยแบบนี้เขาเรียกว่าจงใจนะละเมิดแบบจงใจเลย ไม่ใช่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะจงใจเลยนะ อันนี้เป็นเคสให้รู้ว่า แบบไหนมันจงใจแบบไหนมันประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง แบบนี้จงใจ คือทางอาญาก็คือเจตนาแบบ ทุสร้ายอะไรทางอาญานะ อันนี้จงใจเลยแบบทำละเมิดเลย <laughs> ชัดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีละเมิดเข้าละเมิดตามมาตรา 420 นะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย ก็ต้องวินิจฉัยก่อนนะศาลจะวินิจฉัยก่อนว่ามันเป็นละเมิดหรือไม่นะครับ โอเคมันเป็นละเมิดแล้วนะครับก็มาพิจารณาต่อว่าแล้ว ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพียงใดล่ะนะครับ ก็ในกรณีนี้นะมันเป็นกรณีที่ทำละเมิดต่อ เทศบาล ก็คือเจ้าหน้าที่ ละเมิดต่อเทศบาลก็คือละเมิดต่อหน่วยงานตัวเองนั่นแหละนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนที่ทำละเมิดร่วมด้วย ซึ่งหลักการนะหลักการมันอยู่ในพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะตามมาตรา 8 ไปเปิดดูได้นะครับ กรณีที่นายกเทศมนตรีนี่นะที่รับผิดชอบ งานบริหารงาน รู้เห็นเรื่องทั้งหมดแหละเป็นหัวหน้านะหัวหน้าเทศบาลเนี่ยนะครับ เป็นการกระทำแบบปราศจากอำนาจ ซึ่งในเวลาต่อมา ในเรื่องนี้แหละนะครับเทศบาลก็มีคำสั่งนะครับ ตามความเห็นของกรมบัญชีกลางเนาะให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดร้อยละ 30ของความเสียหาย ก็ประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับ ก็ เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างว่า เวลาไปดูงานน่ะเนาะ อันนี้ ร้ายแรงเลยนะ แล้วก็ แทนที่จะ ชาวบ้านเนาะเขาก็เลือก ให้เข้าไปเป็นตัวแทนเขาเนาะ เขาไว้ใจมากเลยนะเขากาให้เนี่ยนะครับเขากาให้แบบไว้ใจให้ไปพัฒนาบ้านพัฒนาเมือง อันนี้ก็ไป ไม่รู้ไปพลาดท่าไหนนะครับ หรือว่าแต่ดูแล้วมันตั้งใจโพด มันไม่มีอะไรที่จะ มองได้เลยว่าเป็นแบบประมาทหรือประมาทอย่างร้ายแรงมันชัดอยู่แล้วอะนะครับ อันนี้ก็เสียอนาคตไปเลยเสียความเสียเครดิตไปเลยนะครับก็ หมด เรียกว่าหมดอะไรล่ะ หมดโอกาสนะครับ เงิน ไปเที่ยวครั้งเดียวทำให้ หลุดจากตำแหน่งได้นะ พี่สันไม่ใช้คำแบบอะไรรุนแรงหยาบคายนะพี่สันจะ เอาหลักการเอาอะไรอย่างนี้ก็มีความ เสียดายอะไรอย่างเงี้ยแค่นิดเดียว <laughs> มันอินกับ เขาเรียกว่าอินกับเคส ไปดูคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อผนะครับ 140/2567 นะครับ รับผิดเป็นกระบวนการเลยเป็น โอ้หลายคนเลยนะเคสนี้ นะครับ โอเคเนาะมี เดี๋ยวพี่ซันดูก่อนนะมี อะไรที่จะ มีอันนึง เรื่องอบรมทิปดูงานทิปอะไรอย่างเงี้ย เอาเบิกตามจริงดีกว่า ผมว่า เอาตามความเป็นจริงนี่สบายใจแล้วก็ ไม่เสี่ยงแบบนี้ <laughs> เพราะว่ามันดูง่าย มันดูง่ายมาก สักวันหนึ่งเทวดาเห็นก็มีคนมาร้องเรียน นะครับ ผมคิดว่าถ้าพูดกันเล่นๆนะก็คงเป็นฝ่ายที่ตรงข้ามมาแหละนะ ฝ่ายอีกขั้วอะไรอย่างนี้เนาะการเมืองเนาะ เขาก็จ้องอยู่นะครับ เขาก็จ้องอยู่ <laughs> จ้องจะตรวจสอบเรานั่นแหละนะครับ โอเค ก็ มีคลิป เรื่องอะไร ดีๆเดี๋ยวผมเอามาเล่าสู่ฟังอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ